ด่วน ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษ จำคุกลุงพล ยี่สิบหก ปี คดีน้องชมพู่ ส่วนป้าแตนยกฟ้อง ครับผม วันที่ สิบสาม นะครับมื้อนี้ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษครับ ให้จำคุกลุงพล ยี่สิบหก ปี คดีน้องชมพู่ ส่วนป้าแตนศาลพิพากษายกฟ้อง หลังเป็นคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คดีนี้เกิดตั้งแต่วันที่ เดือนปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม รายละเอียดของข่าวครับ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ ศาลจังหวัดมุกดาหารครับ อ่านคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ คดีการสูญเสียชีวิตของน้องชมพู่ วัยสามขวบที่หายตัวออกจากบ้านพัก ในบ้านกกอกนะครับเนาะ ในบ้านกกอก ตำบลกกตูมครับ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารครับผม จังหวัดมุกดาหาร ก่อนพบเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม บอกง่ายๆคือไปพ้อน้องชมพู่เสียชีวิตวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม โดยศาลขั้นต้นเนาะครับ พิพากษาไปแล้วครับ มื้อนี้เป็นศาลอุทธรณ์ ศาลขั้นต้นเพิ่นพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีใน ใน ในลุงพลนี่ละ มื้อนี้วันที่ สิบสาม ครับ สิบสาม สิงหาคมนี่ ล่าสุดคือศาลจังหวัดมุกดาหารนัดอ่านคำพิพากษา อ่า ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ครับผม แก้โทษครับ แก้โทษใหม่จาก ยี่สิบ ปี บอกง่ายๆคือเพิ่มโทษครับ ลุงพลรวมแล้วเป็น ยี่สิบหก ปีครับ ยี่สิบหก ปีครับผม เพิ่มจาก ยี่สิบ ปีเป็น ยี่สิบหก ปี ฐานเจตนาครับ ฆ่าโดยเล็งเห็นผลครับ พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยไม่มีเหตุอันควร และอำพรางศพ ส่วนป้าแตนศาลยกฟ้อง นี่ครับผม ข่าวล่าสุดมื้อนี้เลยครับ ข่าวล่าสุดมื้อนี้ครับ ศาลมุกดาหารครับ ก่อนเที่ยงน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าลุงพลเพิ่นอุทธรณ์ต่อ หลังจากศาลศาลขั้นต้นเนาะครับเนาะ ศาลขั้นต้นเพิ่นจำสั่งจำสุกคุก ยี่สิบ ปีครับ เพิ่นอุทธรณ์มื้อนี้ศาลมุกดาหาร ศาลอุทธรณ์ภาคสี่เพิ่นได้ตัดสินแล้วครับ ในศาลอุทธรณ์เนาะครับเนาะ จำคุกเพิ่มเป็น ยี่สิบหก ปีครับผม รอตักติดตามข่าวต่อไปครับ